เอาต่อไปไปดูเรื่องของความคิดเห็นในเรื่องของผลโพลนะครับต้องย้ำนะครับว่านี่เป็นเรื่องของผลโพลบางพื้นที่บางส่วนเท่านั้นนะครับโดยทางศูนย์สำรวจความคิดเห็นของนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าได้มีการเปิดเผยผลสำรวจประชาชนนะครับถึงเรื่องคนโคราชเลือกพรรคไหนนะครับโดยมีการทำการสำรวจระหว่างวันที่ 30 มกราคม ถึง 3 กุมภาพันธ์เฉพาะช่วงนี้นะครับจากผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในจังหวัดนครราชสีมาและในพื้นที่นี้เท่านั้นนะครับที่มีอายุระหว่าง 18 ปีขึ้นไปจำนวนหน่วยของตัวอย่างเนี่ย 1,500 หน่วยนะครับนี่เป็นผลนะฮะจาก 1,500 หน่วยนี้เท่านั้นนะครับโดยผลจากการสำรวจนะเมื่อไปถามถึงบุคคลที่ชาวโคราชจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะครับผลก็ปรากฏว่าอันดับที่ 1 ร้อยละ 37.80 ระบุนะครับว่าเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตรจากพรรคเพื่อไทยโดยให้เหตุผลเพราะว่าต้องการจะเปิดโอกาสให้ผู้หญิงที่เป็นคนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารประเทศแล้วก็ชื่นชอบพรรคเพื่อไทยรวมทั้งนโยบายของพรรคที่ผ่านมาด้วย ส่วนอันดับที่2นะครับร้อยละ 12.40 บอกนะครับว่าเป็นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเพราะว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีแนวคิดและวิธีการทำงานแบบคนรุ่นใหม่และชื่นชอบนโยบายของพรรคก้าวไกลด้วย ส่วนอันดับที่3นะครับร้อยละ 11.73 ระบุว่าเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตตรงไปตรงมาทำให้บ้านเมืองเกิดความสงบสุข สำหรับพรรคการเมืองที่คนโคราชมีแนวโน้มจะเลือกให้เป็นสสแบบแบ่งเขตในวันนี้นะครับพบว่าอันดับที่1ร้อยละ 48.40 ระบุว่าเป็นพรรคเพื่อไทยอันดับที่2ร้อยละ 13.80 ระบุว่าเป็นพรรคก้าวไกลอันดับที่3ร้อยละ 8.53 ระบุว่าเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติ ด้านพรรคการเมืองที่คนโคราชมีแนวโน้มจะเลือกให้เป็นสสแบบบัญชีรายชื่อในวันนี้นะครับพบว่าอันดับที่1ร้อยละ 47.60 ระบุว่าเป็นพรรคเพื่อไทยอันดับที่2ร้อยละ 14ระบุว่าเป็นพรรคก้าวไกลและอันดับที่3ร้อยละ 8.67 ระบุว่าเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติครับ